สดีค่ะ วันนี้พวกเราอยากจะชวนทุกคนไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือเป็นอีกหัวใจดวงหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น นั่นก็คือเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
หลายคนพอได้ยินชื่อจังหวัดขอนแก่น ก็จะนึกถึง มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผ้าไหมมัดหมี่และเทศกาลสีสันต่างๆ แต่หารู้ไหมคะ ว่าจังหวัดขอนแก่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงดงามน่าเที่ยวไม่แพ้จังหวัดอื่น เช่นที่นี่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ อุบลรัตน์ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นเพียงแค่ 50 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นาน พอถึงปุ๊บทุกคนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ต่างราวกับอีกโลก จากเมืองที่มีแต่ตึก รถยนต์ ความเร่งรีบ มาสู่พื้นที่รายล้อมด้วยทิวเขา ป่าไม้และสายน้ำกว้างสุดสายตาค่ะ
เขื่อนอุบลรัตน์ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนที่ต้องการความสงบ และในเขื่อนอุบลรัตน์ยังมีกิจกรรมมากมายให้ทำ เช่น การให้อาหารปลาในเขื่อนอุบลรัตน์ และการออกกำลังกายบนเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
ชมวิวแล้วเขื่อนอุบลรัตน์ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกวัย โดยเฉพาะใครที่ชอบกิจกรรมแบบชิลก็สามารถนั่งเรือชมวิวรอบเขื่อน เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศที่เงียบสงบ และใครที่ชอบกิจกรรมแบบครอบครัวก็สามารถนั่งตกปลา มีปลาหลากหลายชนิด เช่นปลาคังและปลาสวายที่เป็นที่นิยมกันมากๆค่ะ พูดถึงปลาแล้วอีกหนึ่งเสน่ห์ของเขื่อนอุบลรัตน์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแพอาหารริมเขื่อนค่ะ การได้นั่งกินอาหารอยู่บนแพที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำรับลมเย็นๆ ถือเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่ายจากที่อื่นเลยค่ะ และเมนู signature ที่อยากจะให้ทุกคนต้องสั่งเลยก็คือปลาคังลวกจิ้มร้อนๆเนื้อแน่นๆ และแกงอ่อมปลาสดๆ หอมสมุนไพรหรือส้มตำรสเด็ดแบบอีสานแท้ๆ ใครได้ชิมแล้ว รับรองเลยว่าติดใจอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บริเวณรอบๆเขื่อนอุบลรัตน์นั่นก็คือวัดพระบาทภูพานคำซึ่งห่างจากเขื่อนอุบลรัตน์ไม่ถึง 1 กิโลเมตร จุดไคลแม็กซ์ของวัดพระบาทภูพานคำคือมีบันไดที่สูงถึง 1,049 ขั้น สามารถชมวิวรอบเขื่อนอุบลรัตน์ได้ถึง 360 องศาเลยค่ะ
นี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังมีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจ และการดำรงชีวิตของชาวจังหวัดขอนแก่น เพราะทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ลดปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และยังช่วยผลิตไฟฟ้าไว้ใช้ในครัวเรือน และอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมคนขอนแก่นถึงรักและภาคภูมิใจในเขื่อนแห่งนี้ ดังนั้นหากท่านใดที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่รวมทั้งความสวยงาม ความสงบและอาหารอร่อย พวกเราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสกับเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ รับรองเลยว่าทุกคนต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์กันเยอะๆนะคะ